สวัสดีครับวันนี้จะมา พูดถึงกองทุนเพื่อการศึกษาบุตร โดยใช้ ยูนิตลิงค์ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะครับ ช่วงนี้นะฮะเราจะเห็นว่าคนไทยเนี่ยตอนหลังเนี่ยแต่งงานช้านะครับ เพราะว่ามัวแต่เรียน นะครับกว่าจะจบมาก็นู่นแหละ บางคนก็กว่าจะแต่งก็35ไปละนะครับ มีลูกนะบางคนก็40นะครับอายุ40ปีก็มีลูกเลย สมมติว่าถ้าเรามีลูกเมื่ออายุ40ปีเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าว่าอีก20ปีคุณก็จะเกษียณแล้ว นะ พร้อมๆกันกับช่วงนั้นเนี่ย ลูกยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่เลยนะครับ ลูกยังไม่มีเงินยังไม่สามารถจะตั้งตัวได้ ในขณะที่เวลา20ปีเนี่ย คุณก็จะต้องเก็บเงินเตรียมตัวเกษียณ นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราจะทำยังไง ให้ ถึงตอนนั้นเนี่ยมีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับเอาไว้ให้ลูกใช้ในการเรียนมหาวิทยาลัย เอาไว้ตั้งตัวนะครับ จะเก็บยังไงดี มันก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมุติว่า คุณเนี่ยอายุ40ปีนะครับมีลูกคนแรกเลย มีเวลาอยู่18ปี นะครับ18ปีเนี่ยจะเป็น ประมาณว่า18ปีเนี่ยลูกเข้ามหาวิทยาลัยสมมติคำนวณคร่าวๆละ คุณควรเราอยากจะเก็บเงินในลูกสัก 1.5 ล้านบาทนะครับ ฝากธนาคาร วิธีนี้ง่ายที่สุดนะ จะฝากออมทรัพย์หรือฝากประจำไปเลยนะครับผมลองคำนวณคร่าวๆเนี่ย18ปีเนี่ย เก็บไปเลยครับเดือนละ 7,000 บาท นะ พอลูกอายุ18ปีก็จะมีเงินก้อนนี้ให้นะง่ายสุดนะครับแต่ ต้องเก็บทุกเดือนนะครับแล้วก็ ห้ามป่วยเด็ดขาด นะครับต้องทำงานนะ แล้วสมมติว่าเกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นล่ะ คืออายุ40เนี่ย เป็นวัยที่เริ่มป่วยละ นะ อาจจะป่วยเป็นโรคร้ายแรงซึ่งปัจจุบันนี้มันก็เยอะเหลือเกินนะครับ หรือทุกขพลภาพหรือจากไปเลยนะ สมมติว่าเก็บไปได้แค่3ปีแล้วจากไป เอาง่ายๆเป็นโรคร้ายแรงแล้วกันเนาะทำงานไม่ได้หรอกนะครับ ลูกได้เท่าไหร่เก็บได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับแล้วมันอยู่ในบัญชีออมทรัพย์เผลอๆถอนออกมาอีกนะครับลูกไม่ถึงเป้าหมายนะครับ ง่ายแต่มีโอกาสถึงเป้าหมายน้อยนะครับ ลงทุน หลายคนบอกโอ้ เก่งลงทุนนะครับ เรามีความสามารถอยู่แล้วจะเล่นหุ้นเทรดหุ้นซื้อกองทุนรวมเอาง่ายๆนะครับ คิดผลตอบแทนสัก 6% ต่อปี 6% ต่อปีเนี่ย ก็เก็บไปเลยนะครับ 1.5 ล้านเนี่ยก็ประมาณเดือนละ 3,800 นะเมื่อลูกอายุ18 ปีเนี่ยก็จะมีอยู่ 1.5 ล้านนะ แต่วิธีนี้คือเราต้องมีความรู้นะครับต้องมีวินัยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝัน นะ เหมือนข้อแรกเลยเหมือนฝากธนาคารเลยครับก็คือเราก็จะไม่ถึงเป้าหมาย นะ ถึงสมมติว่าเก็บไปสัก5 ปีแล้ว ป่วย นะครับผู้ปกครองป่วยเนี่ย ลูกก็ได้แค่นั้นนะฮะ เงินอาจจะเอามาลงทุนต่อ แต่อาจจะไปไม่ถึง 1.5 ล้าน นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือมาซื้อเป็นประกันแบบ Unit Link ไปเลยนะครับ แบบนี้ดียังไง อันนี้ตัวเลขผิดนะครับอันนี้เป็นประมาณปีละ 7,000 กว่าบาท 70,000ถูกแล้วนะครับแล้วก็ แต่เฉลี่ยเนี่ย เดือนละ 6,000 นะวิธีนี้อาจจะ จ่ายเยอะกว่าการลงทุนนะครับ แต่ก็น้อยกว่า ฝากธนาคาร นะครับก็กลางๆนะครับเงินใช้กลางๆแต่สิ่งที่ ดีที่สุดก็คือว่า ระหว่างทางเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับบริษัทประกันเนี่ย จะจ่ายเบี้ยต่อไป ให้คุณให้ลูกคุณนะครับเหมือนกับเก็บเงินให้ลูกคุณต่อไปเหมือนกับว่า คุณป่วยปั๊บ คุณไม่ต้องกังวลละก็ไปรักษาโรคไปนะครับ ไอ้เงิน 6,400 ต่อเดือนเนี่ยบริษัทประกัน จะจ่ายต่อไปเรื่อยๆนะครับจนลูกอายุ 25 ปีหรือว่าลูกปิดกรมธรรม์ก่อน นะครับ อันนี้ ผมมานำเสนอให้ดูเนี่ยเพื่อจะได้ เห็นถึงสิ่งที่มันจำเป็นนะครับเพราะว่าการลงทุนเนี่ยเราจะต้องปกป้องความเสี่ยงในเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ จริงๆแล้วการเก็บเงินแบบเนี้ย ถ้าพูดแบบกลางๆก็คือ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเก็บ ทั้งหมดในยูนิตลิงค์นะครับเราอาจจะกระจายนะครับฝาก ออมทรัพย์บ้างนะครับหรือว่าลงทุนเองก็ได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราต้องมองดูในแง่ของการบริหารความเสี่ยงที่จะเกิด เหตุการณ์ไม่คาดฝันกับผู้ปกครองนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่นี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะ